สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยายสุภาไอซ์แลนด์ไทยนะคะ วันนี้ก็ มาเดินดูหิมะนะคะ พาเดินชมหิมะนะคะ ดูหิมะในต้นนี้นะคะ <laughs> หิมะอยู่ ในป่าค่ะ อยู่ในป่า ป่าหิมะนะคะ ยายก็จะพาเดิน ชม หิมะ ที่อยู่ กับต้นไม้นะคะ ทุกท่านค่ะ หิมะอยู่กับต้นไม้นะคะ ไปเที่ยวกันเลย ในละแวกนี้ก็มีแต่ป่านะคะ หิมะก็กำลังลงโปรยๆอีกแล้ว ยายจะทันไหมเนี่ย เดี๋ยวรถยายจะติด <laughs> วันนี้ยายไม่ได้เอาไม้เท้ามานะคะ เพราะว่า ยายใช้รองเท้ามีตะปู ขออนุญาตใส่ถุงมือก่อนเด้อพี่น้อง เอา ไปเลยค่ะเพื่อนๆ พาชมนะคะ โซนนี้รู้สึกว่าจะสวยมากค่ะ โซนนี้สวยมากนะคะ โซนนี้สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะทุกท่านค่ะ หิมะเกาะเต็มเลยค่ะ หิมะเกาะเต็มเลย <laughs> ยายอยู่ในป่า ยายมาเดินในป่านะคะ ทุกท่านค่ะ ป่า ท้องฟ้าก็สวยนะวันนี้ ท้องฟ้าสวยอยู่นะคะ ท้องฟ้า จะเดินลุยป่านี้ไหม เดินลุย <laughs> จะเดินลุยป่านี้ไหมคะ เนี่ย ป่าคริสต์มาสเลย เดินลุยป่านี้ไหม อย่าเลยว่ายายจะติดไหมน่ะ ตกหลุมไหม อยู่ในป่าคริสต์มาสอุ้ยสวยมากเลยอะ อยู่ในป่าคริสต์มาสสวยๆสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า สวยมากค่ะสวยมาก มันเกาะอยู่เนาะ พอ เมื่อวานนี้หิมะลง ยายก็ ขับรถออกไปข้างนอกเนาะ ยายก็ขับรถออกไปข้างนอก ไปทำธุระ ก็เลยไม่ได้ออกถ่ายตอน หิมะมานะคะทุกท่านค่ะ ยายไม่ได้ออกถ่ายตอนหิมะมา ยายก็เลยถือโอกาสว่า ใส่ ในรถเลยดีกว่าเนาะ ใส่ในรถเลยดีกว่า นะคะทุกท่านค่ะ นะรอบๆตัวยายก็มีแต่ต้นหิมะนะคะทุกท่านค่ะ รอบๆตัวยายก็มีแต่ต้นหิมะ คือต้นคริสต์มาสนะคะ ต้นคริสต์มาส แต่ หิมะเขามาเกาะนะคะทุกท่านค่ะ เดี๋ยวยายขออนุญาตกลับกล้องให้ดูนะคะทุกท่านค่ะ กลับกล้องให้ดู นี่นะคะ นี่นะคะทุกต้นก็จะเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ในหนังนะคะนี่เรื่องจริง ยายพามาชมนะคะ นี่เรื่องจริงนะคะ กล้องยายมัน อันนี้เกินไปหรือเปล่าเนี่ย ให้มันอยู่ไกลๆอย่างเงี้ย กล้องยายมันซูมเกินเยอะเกิน เป็นยังไงมั่งคะ เพื่อนๆนี่คือหิมะ เกาะบนต้นไม้นะคะ หิมะเกาะบนต้นไม้นะโซนนี้นะสวยมากเลย ยายยังไม่ได้เดินไปอีกเลยนั่นเนี่ย เนี่ยต้นนี้นะ ต้นนี้เนี่ยสูง ต้นนี้สูงพิเศษเลย สูงพิเศษเลยนะคะ ก็สวยด้วย โอเคนะคะเพื่อนๆเดินชมกันต่อเนาะ ว่าหิมะจะเยอะขนาดไหน สวยทุกต้นเลยนะคะ ยิ่งต้นเล็กต้นน้อยเนี่ย ต้นเล็กต้นน้อยก็สวยจะไปทางนู้น ในป่านี้ยายจะทำทั้งสองคลิป เพราะทำคลิปเดียวไม่หมด เดี๋ยวเกิดฝนตกก็ไม่มีนะคะทุกท่านค่ะ ฝนตกเราก็จะไม่มีหิมะให้เห็นนะคะ นี่คือป่าหิมะนะคะ ก็ ใครที่ชอบหิมะเนาะไม่ได้เดินเหมือนยายยายก็เดินเผื่อแล้วนะคะ ยายเดินเผื่อแล้วนะคะ เตี้ยยายมีแต่หิมะเลย เดี๋ยวอีกหน่อย ก็จะตกมาอีกนะวันนี้ น่าจะตกมาเยอะอยู่ ถ้าตกมาแล้ว ไม่มี ลมนะ ไม่มีลมเขาก็จะเกาะอยู่อย่างนี้นะคะทุกท่านค่ะ เขาก็จะเกาะอยู่กับต้นไม้ตลอดนะคะ แล้วมันก็ค่อยๆละลายลงไป ค่อยๆละลายนะคะทุกท่านค่ะ นู่นสุด ขอบฟ้าเลย สุดขอบฟ้า ห่างไกล โซนนี้ก็สวยนะคะ โซนนี้ก็สวย ต้นมันสูงไง เราก็จะเดินอีกต่อไปนะคะ เดี๋ยวเดินไปตามทางตรงนู้น เดี๋ยวยายก็จะทำเป็น2คลิป อีกคลิปหนึ่ง ทางนู้นจะมีแดด ยายจะติดหิมะ ยายจะติดหิมะนะคะ ตูดยายจะดูให้ดู ตรงที่ยายเดินนะคะ ยายจะให้ดูตรงที่ยายเดิน ออกในจุดนั้นมาเราไปจุดตรงไหนดี ตรงไหนก็มีทั้งนั้นนะคะ ตรงนี้ก็มีอันนี้ปกติเดิมเป็น ถนนม้าวิ่งเนาะ ถนนม้าวิ่ง เดี๋ยวก็ติดถนนใหญ่นะคะทุกท่านค่ะ ติดถนนใหญ่ อาจจะเป็น คลิปละ8 นาทีนะคะ คลิปละ8 นาทีนะคะทุกท่านค่ะ เดินวันนี้ หนาว <laughs> พาชมค่ะพาชม เราไม่ได้มาตอนมันตกเนาะ ตกก็จะสวย ยายนะ ความคิดของยายยายจะกางร่ม ดูสิว่าเวลาหิมะตกมันเป็นยังไง <laughs> มันเหมือนกับ อะไรสักอย่างนะจินตนาการยาย ยายจินตนาการเอาเองนะคะ <laughs> แล้วก็จะให้ดูโซนนี้นะคะ เปลี่ยนมือถือ ไปข้างหนึ่ง ก็เริ่มหอบเหมือนกันนะคะ ทุกท่านค่ะ เริ่มหอบนะคะ ให้ดูถนนก่อนนะคะ ถนน เนี่ยต้นตรงนี้ก็สวย ต้นตรงนี้ก็สวยนะคะ ต้องทำอย่างนี้ถึงจะมองเห็นชัด เอาถุงมือตก ตรงนี้ ตรงนี้ เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆ เดินชมหิมะกับยายเป็นยังไงบ้างเนาะ ก็มีคนเดินอยู่นะคะ ก็สำหรับคนที่แบบว่า เขาเลี้ยงน้องหมาเนาะเขาก็จะพาน้องหมาเขาเดิน น้องหมาเขาก็จะ มาเดินตอนเช้า ประมาณนั้นนะคะ ทุกท่านค่ะ แต่ส่วนยายก็ มาเดินถ่าย <laughs> ส่วนยายก็มาเดินถ่ายนะคะ กี่นาทีแล้วเนาะเนี่ย อีก1 นาทีเนาะเดี๋ยวก็จะลง จะขึ้นเป็นคลิปใหม่ หอบนั่นเนี่ย แต่ยายก็จะพักสักพักหนึ่ง พักเครื่อง พักเครื่องนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ เนี่ยต้นนี้ก็สวยนะ มันก็สวย สวยทั้งนั้นเลยค่ะ เห็นชัดไหมเนาะ <laughs> ยกแยกยกแยก เห็นชัดไหมคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ยายสุภาไอซ์แลนด์ไทยแลนด์นะคะ วันนี้ก็พามาชมหิมะนะคะ ที่ประเทศไอซ์แลนด์ค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยยายก็กลับไทย ก็ไม่ได้ถ่ายเนาะ ถ่ายอีกทีหนึ่งก็ปีหน้า พอยายอยู่ที่ประเทศไอซ์แลนด์นะคะ ยายจะไปไทยก็2 เดือน แล้วก็กลับมาเหมือนเก่านะคะ ทุกท่านค่ะ กลับมาพาชมเหมือนเก่านะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะ คนที่ติดตามยายใหม่ ๆ ก็ไปดูคลิปเก่าๆนะคะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ให้กำลังใจ ยายสุภาไอซ์แลนด์ไทยแลนด์ค่ะ ขอบคุณมากมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ อีกมือหนึ่งถือกล้องอยู่นะคะ <laughs> บ๊ายบาย See you next time. บ๊ายบาย